ค่ะ
นี่นะ นี่นะ อีเชียนี่นะ
ปลูกผักสวนครัวกันค่ะ มีมะละกอด้วยนะคะ
เอานี่ไงนำเสนออนุถ่ายเลยค่ะ ผักสวนครัวรั้วกินได้ของผู้ปกครองนะคะ ปลูกไว้เต็มรั้วบ้านเลย สวยงามมากเลยค่ะ ทางนี้อันนี้ก็จะเป็นมะละกอ ผักคะน้า ผักบุ้ง
ไหนบ้างพงอาจารย์
ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยแท้เลยนะคะ อันนี้มะเขือพวง สวยงามมาก ผักบุ้งค่ะ เอาไปดูฝั่งโน้นบ้าง ฝั่งนี้ก็จะมีมะเขือเปราะ กวางตุ้ง น่าจะเป็นกวางตุ้งจีนนะคะคุณพ่อ
กวางตุ้งพื้นบ้านเรา
กวางตุ้งพื้นบ้านงามมากเลยคุณพ่อดูแลอย่างดี มีมะละกอน่าจะแขกดำนะคะแล้วก็อันนี้กำลังออกดอกออกลูกเลยมะเขือ ลูกผักบุ้งงามมากเลย ยอดเยี่ยม คนปลูกค่ะ พ่อนางสาววิจิตราลิยี่เก
กดไลค์ค่ะ กดไลค์
ค่ะคุณพ่อ เยี่ยม เยี่ยมมากเลยค่ะ โอเค